สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เท
วันนี้กับแจ๊กกะลีนค่ะ
น อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ต้อนรับวันจันทร์สดใสกับชุดฮูราฮูปนะคะ
เป็นไงคะฮูลาฮูปค่ะ
ชุดไล่ฝนค่ะแม่ เราก็ต้องแบบว่าต่อสู้กับฝนนิดนึงช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ
โอ้
แล้วก็เรื่องสุขภาพสำคัญมากจริงๆค่ะ
จริงค่ะเราต้องดูแลสุขภาพนะคะ อย่างที่บอกนะคะ DB9 นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคนในครอบครัวค่ะ มีสมุนไพรถึง 9 ชนิด วันนี้โปรโมชั่นนะคะ เด็ดมากๆนะคะ และยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ โปรโมชั่นซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 5 ซอง คุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทันได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
หรือว่าสแกน QR Code ด้านข้างหน้าจอก็ได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ มาเติมความสดใสในวันจันทร์แบบนี้กับน้องฮูฟค่ะ BNK48 นั่นเองนะคะน้องฮูฟปาตาลีค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ
เผยถึงเพลง Make Noise นะคะ ที่เธอรับตำแหน่งเป็น center ของวงค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นซิงเกิลที่ 12 นะคะของวงแล้วนะคะ เป็นเพลงสไตล์ EDM ค่ะ แต่เนื้อหาของเพลงมีความซึ้งค่ะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วน้องฮูปเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะซิงเกิล Make Noise นะคะก็เป็นซิงเกิลที่ 12 นะคะ เป็นเพลงรองค่ะรองจากเพลง Believers นะคะ ก็ เป็นเพลงสไตล์ EDM นะคะ ใครฟังก็อยากลุกขึ้นมาเต้น กันหนูนะคะ ก็ แต่ว่าตัวเพลงเองเนี่ยก็จะมีความแบบซึ้งมาก จะเป็นแบบ พยายามสู้กลัวแต่ไม่รู้จะทำหน้ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปรียบพวกเราให้เหมือนกับสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนที่แบบภายนอกอุ้ยดูดุดันเหมือนชุดเราก็แบบภายนอกก็ดูแบบอุ้ยดำแบบ ดูแบบลุคเท่ๆแต่ว่าภายในแล้วเราก็มีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราแบบอยากจะก้าวข้ามมันไปความกลัวหรือว่าแบบบางทีเรารู้สึกอยากร้องไห้แต่ก็มีคนจับจ้องเราอยู่แล้วก็แบบ เราต้องทำหน้ายังไงนะให้เขาแบบดูไม่รู้ว่าแบบเรากำลังแบบอยากร้องไห้อะไรแบบนี้ค่ะความรู้สึกแรกคือหนูชอบมากเลยค่ะแบบ พอได้ฟังเขาว่าตื่อดื้อดื้อหนูแบบ เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละแบบ มันต้องเต้นกระจายแน่นอนแต่พอมาฟังเนื้อเพลงแล้วก็แบบ มันก็เบียวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มันก็แบบ ฉันเป็นโดเบอร์แมนตอนแรกหนูก็โดเบอร์แมนคืออะไรมันคล้ายๆอุลตร้าแมนหรือว่ามันคล้ายๆแบบ ไอ เอ็กเมนมันคล้ายๆแบบไอมาสค์ไรเดอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าหนูก็ไป search ดูอ๋อมันคือแบบสุนัขแบบเป็นหมาตำรวจอะไรแบบเนี้ยค่ะโอ้หนูว่าด้วยความที่ตัวเพลงมันแบบดุดันแล้วก็มันแบบ มันดูแบบเท่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ สีหน้ามันก็จะมาเท่ๆเลยมันก็จะเป็น feel แบบ เพลงนี้หนูถ่ายทอดเป็น feel แบบเราจะไม่มาทำหน้าแบบซึ้งๆแต่ว่าจะเป็นหน้าแบบ เรากำลังเป็นแบบโดเบอร์แมนอยู่ ความยากของเพลงนี้มันจริงๆมันมีท่อน break dance แล้วก็มีท่อนโซโล่ที่เพลงอื่นๆจะไม่มีค่ะ แล้วก็ ไปเพิ่มความยากให้กับตัวเองโดยที่หนูเรียนกับครูนนท์ใช่ไหมคะเป็นครูสอนเต้นเขาก็จะ แบบมีความเป็น feel แบบ เฮ้ยถ้าเธอเต้นโซโล่เหมือนกันมันไม่เลิศ ทุก stage เธอต้องเต้นไม่เหมือนกันอะเพิ่มความยากให้กับตัวเองหนูก็ ก่อนขึ้นหนูก็จะคิดตลอดว่าแบบเต้นอะไรดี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 อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะคิดเองหมดเลยค่ะใช่ก็จะเพิ่มความยากไปอีกนิดนึงที่ว่าแบบทุก stage จะต้องไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเป็นความหาทำใช่ค่ะที่พอมีครั้งหนึ่งมันสนุกสองครั้งสนุกครั้งที่สามเริ่มแบบเอาละ เครียด <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าคล้ายๆเดิมได้แต่ก็จะมีเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะคนดูก็จะได้รู้สึกว่าอยากจะมาดูทุกๆครั้งเขาจะได้รู้สึกว่าอุ้ย อยากมาดู Make Noise อีกเพราะว่าอยากจะรู้ว่าครั้งนี้ฮูปจะเต้นโซโล่ท่าอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะเอ้ยแต่ว่าหนูมีแผนไว้ค่ะว่าอยากจะตีลังกาสัก stage หนึ่งค่ะ ใช่ค่ะก็รอลุ้นนะคะว่าจะเป็น stage ไหนถ้าเกิดแบบเป็นงานใหญ่ๆจริงๆก็อาจจะมีตีลังกาให้ทุกคนได้ดูค่ะเพราะว่าแฟนคลับทุกคนก็จับจ้องแล้วก็อยากเห็นหนูตีลังกาค่ะ
อ
นะคะก็เป็นเพลงใหม่นะคะแล้วก็เป็นซิงเกิลที่
ื มค่ะ จริง
12 แล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่นิยามของเธอบอกเปรียบเหมือนสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนเลยโอ้
โอ้
ประมาณนั้นเลย
อะ ยังไม่หมดนะคะช่วงนี้นะคะหลังจากโควิดนะคะซาซานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซิงเกิลต่างๆนะคะในแบบศิลปินต่างๆก็ออกกันเยอะค่ะ Proxie นะคะฝากเพลงเหมือนกันค่ะเป็นซิงเกิลที่2ค่ะเพลงใหม่เลยนะคะคนไม่คุยค่ะและได้มาเยี่ยมเยียนนะคะที่ช่องมายาทแยมของเราด้วยค่ะ
อืม ใช่เพียบเลย อืม หนุ่มๆค่ะ โอ้หล่อๆแต่ละคนค่ะ
พูดถึงมุมมองของความรักค่ะสำหรับคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่ารักจริงจากใจแล้วก็ใช้สายตาแล้วก็การกระทำนะคะบ่งบอกค่ะบอกได้เลยนะคะฟังเพลงครั้งแรกเนี้ยติดหูติดหูไม่พอบอกว่าเมโลดี้นะคะยังจำง่ายถูกใจค่ะประทับใจจริงๆอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟัง
อืม ค่ะ
Proxie กันเลยค่ะ
เอยโย Proxie สวัสดีครับพวกเรา Proxie ครับ ครับผมก็วันนี้เรามาฝากเพลงซิงเกิล2กับเพลงที่ชื่อว่า คนไม่คุย Silent Mode จริงๆ เพลงก็จะมีความหมายตามชื่อเพลงแล้วก็ในเนื้อเพลงเลยครับผมก็คือจะพูดถึงมุมมองของคนที่มีความรักก็คือเป็นคนที่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่ารักจริงแต่หมายถึงว่าอาจจะเน้นการ action เป็นการกระทำหรือว่าแบบผ่านสายตามากกว่า คือเราอาจจะแบบเป็นคนที่แบบสื่อสารออกมาไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่อยากให้รู้ว่าแบบเราก็รักเขาจริงๆนะอะไรเงี้ยคืออยากแบบเป็นหนึ่งเพลงที่บ่งบอกถึงตัวแทนคนที่เป็นคนขี้อาย
ก็จริงๆคิดว่าเป็นเพลงที่สองของพวกเราใช่ไหมครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยตอนได้ฟังครั้งแรกทุกคนก็คือแบบมองกันแล้วก็แบบเพลงเนี้ยพวกเราชอบเป็นเพลงที่ รู้สึกว่าจะถูกจริตกับทุกๆคนในวงเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็มี taste การฟังเพลงที่ต่างกันนะครับแต่ว่าเพลงนี้มันติดหูเนาะแล้วก็เมโลดี้มันเพราะจริงๆแล้วทุกคนก็ชอบเหมือนกันดนตรีก็ยัง keep เอกลักษณ์ Proxie อยู่ใช่
ครับก็ยังแบบ พอคือเหมือนก่อนเลยคือทุกคนได้ฟังพร้อมกันคือเป็นแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะนั้นก็กำลังทำงานอยู่พอดีแล้วก็อยู่ดีเขาก็เปิดให้ฟังแล้วแบบว่ามองหน้ากันแล้วเฮ้ยเพราะมากแล้วแบบว่าเฮ้ยดีจังเลยขนาดเป็นเพียง
เพลงน่ารัก
demo คือเสียงของโปรดิวเซอร์ชื่อดังของเรานะครับพี่เอฟูครับผมก็ แบบแค่เป็น demo ยังเพราะแล้วอะคือแบบตอนที่เขาส่งมาให้ฟังแล้วแบบให้ซ้อมที่จะไปอัดเป็นเสียงของเราอะคือคุณฟังแต่แบบ demo ตลอดตลอดฟังแบบฟังนอนฟังตลอดเลยเพราะชอบมากครับเพราะชอบมากจริงๆ
เนี่ยครับเหมือนที่น้องกรณ์และน้องโชกุนได้พูดไปครับพอฟังครั้งแรกก็แบบใช่เลยแล้วด้วยความที่ก่อนหน้านี้พวกเราได้โยน ref ไปมากมายเลยเหมือนกันครับผมกว่าจะออกมาเป็นเพลงนี้แล้วต้องบอกเลยว่าพี่เอฟูเนี่ยเก่งมากๆเลยก็คือทำมาได้แบบ ตรงสเปคถูกใจพวกเรามากๆเลยครับผม
เนื้อเพลงก็สละสลวยด้วยเพราะพี่กอบโปสการ์ดเป็นคนแบบช่วยทำใช่ครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ก็ก่อนอื่นเลยอยากจะขอบคุณครับทุกคำติชมต่างๆครับผมก็พวกเราก็ทำเต็มที่ครับผม ในด้านการ อัดหรือว่าด้านถ่าย MV ครับพวกเราก็ซ้อมแล้วก็เพื่อนำแบบมาโชว์ให้กับทุกคนตอนที่เพลงปล่อยแล้วครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผลงานของพวกเราต่อไปครับ
จริงๆ พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆครับทั้งตอนถ่าย MV ตอนอัดร้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทีมงานของพวกเรามากๆเลยครับทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ MV ออกมาได้ดีขนาดเนี้ยครับคือทีมของพวกเราก็คือแบบทำ CG กันแบบงึ
ใช่ทำงานกันหนักมาก
กๆๆเลยทำงานกันหนักมากก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ ยินดีรู้สึกปลื้มแทนทุกๆคนที่แบบตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาเนาะว่าทุกคนชอบกันชมทั้งเพลงทั้ง MV เลย
ตอนที่เราได้ดูเราก็ว้าวมากครับ คือแบบตอนที่เราก็มี reaction ถ่ายเก็บไว้ครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ Channel Proxie นะครับ
ขายของขายของซะหน่อย
มีอะไรก็โยงขายของได้ตลอดครับ
อ่า
ก็คือแบบครั้งแรกที่ดูนี่คือแบบว่า แบบเป็นปลื้มมากๆจริงๆ เพราะว่าเป็นงานที่พี่ๆเขาทุกคนร่วมกันตั้งใจทำมากจริงๆ รวมถึงพวกเราด้วย คือพวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็ตอนได้ดูแล้วแบบว่าหายเหนื่อยอะเห็นแล้วแบบ มันคุ้มมากๆที่เราแบบอดหลับอดนอนกันมาทั้งหมดพี่ๆเขาด้วยหรือทุกอย่างที่แบบ ทำกันมา
อ่าใช่
ใช่แล้วแบบว่าโอ๊ยดีจังเลยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ตอนนี้ก็มีคนแบบชื่นชอบมากมายก็แบบขอบคุณมากจริงๆครับแบบเห็นแล้วก็ชื่นใจมีแรงทำงานต่อ
อืม
ไงเห็นบอกแล้วนะคะว่าเพลงนี้นะคะเขาบอกว่านะคะแฟนคลับให้การต้อนรับอย่างดีนะคะก็หายเหนื่อยหายเหน็ดเหนื่อยค่ะ
ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ ใช่นะคะมาดูกันต่อกับมายาออนทัวร์
ออนทัวร์
วันนี้นะคะจะพาไปดูโปรเจกต์ใหม่ของเซวา
ค่ะ
X ปณิตานี่นะคะก็อย่างที่ทราบเซวาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณวุ้นเส้นค่ะ
ว้าว
แต่ว่าล่าสุดได้มาร่วมงานกับคุณหนิงปณิตาค่ะ
อื
งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ
ม
มีเซเลบดาราดังมาร่วมงานเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นคุณตู่ปิยวดี
เยอะมาก
คุณคิมเบอรี่
ค่ะ
คุณมิวนิษฐา คุณเจตพิพัฒน์นะคะรวมไปถึงพี่มดดำค่ะ ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ส่วนคนที่มายินดีก็เยอะด้วยนะคะ บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนไปชมภาพเลยค่ะ
สวยมาก สวยมากสวยมากจริง
ปกตินี่เป็นคนชมผู้หญิงยากมาก แต่วันนี้หนูทั้งสองคนสวยมากจริงๆ
คืออ๋องชมไม่หยุดเลยนะ
จริงตั้งแต่ข้างหลังเวทีอ่ะ
สวยมาก เขาอยากจะขโมยชุดของมิวและคิมเบอร์รี่ใส่อะค่ะ
แต่ต้องเอาสองอันมามัดรวมกันนะถึงใส่ได้ นะครับเอาพูดถึง product เราหน่อยดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างกับ product ตัวนี้ครับพี่ครับ
ค่ะก็ KYHY Serum นะคะ คือรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
จ้ะ
KYHY Serum เพราะว่ารู้สึกว่าคือคิมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือก product อันไหนมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะคือเราอยากจะพูดให้เต็มปากจริงๆว่าเราใช้แล้วมันดีจริงๆ และอันเนี้ยคือเราไม่แพ้เลยค่ะ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเป็นโสมแล้วเราจะแพ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาบอกเฮ้ยขอให้ลองคือเขาก็มั่นใจใน product มากๆเลย ค่ะ แล้วพอได้ลองแบบครั้งแรกเลยค่ะที่ใช้อ่ะคือรู้สึกแบบตื่นมาตอนเช้าอ่ะหน้าแบบอิ่มฟูแล้วก็แบบรูขุมขนคือเล็กลงเลยแล้วไม่แพ้เลยอะค่ะ คือรู้สึกแบบ happy มากเลย
หนึ่งสลักนาฬิกาทรายนี้คือนับถอยหลังเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีที่ 5 ของเซวาพร้อมกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
นับ 5 4 3 2 1
ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธ โอ้น่ารักจัง
ทุกคนนะคะที่งานฉลองครบรอบ 5 ปีของเซวานะคะ และก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 นะคะ
ยอดจริงๆนะคะ
อลังการนะคะ
โอ
จ้ริงๆนะคะบอกว่าเป็นการรวมตัวนะคะของคุณหนิง
ค่ะ อืม
มาร่วมหุ้นนะคะกับคุณแบบวุ้นเส้น
เพื่อนคุณหนิง ใช่นะคะที่สำคัญนะคะคุณนิกซึ่งเป็นแฟนของคุณวุ้นเส้นก็มาเปิดตัวงานนี้ด้วยเอาช่อดอกไม้มาให้โอ้หวานจริงๆเลย
ค่ะ เซอร์ไพ รส์ หวานมากค่ะ
ค่ะ
แต่จะหวานยังไงนะคะ ดูแลสุขภาพกันหน่อยค่ะ
จริงค่ะ
ด้วย DB9 สมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ วันนี้เน้นย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะคะ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซอง คุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทันได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ 026669456 สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์ Maya Life ก็ได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ